อยากกินข้าวหลาม ลองทำข้าวหลามแบบพี่จูลี่และคัลแลนดูดีกว่า เอ้ย ลองทำข้าวหลามแบบคัลแลนทำเนาะ แบบที่จูดี้พาทำดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ ไม่เคยทำ ลองทำดู แต่ก็เนาะ ลองทำดู
ทุกคน <laughs> เราไปตัดกอไผ่มาหนึ่งกอแล้วที่บ้านป้า ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารูที่เราจะกรอกข้าวสารลงไปเนี่ยมันเล็กนะครับผม ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยน location ใหม่ก็จะไปตัดบนเขานะครับ
โอ้ เจอแล้วไม้ไผ่ เราจะตัดกอไผ่กอนี้นะครับ ว้าว ว้าย ลำสวย โอ้ นี่เลย โอ้ ดูสิ รูเบ้อเริ่มเลยครับผม แบบเนี้ยดีมาก โอ้ นี่ครับ เราได้กระบอกไม้ไผ่ละ กระบอกข้าวหลามเรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งนี่ปากกว้างๆแบบนี้นะครับ ปากกว้างๆแบบนี้ เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งนี้ก่อนนะ แล้วก็เอาใส่ถุงเตรียมไว้นะครับผม นี่ โอเค ไป mission complete ไปหนึ่ง step แล้ว ดีใจ เย้ ได้มะพร้าวแล้วนี่ แต่ว่าผิวมะพร้าวมันด้านหน้ามันดำ เพราะว่าน้ำมันแห้ง มันเริ่มจะเน่าแล้ว เดี๋ยวเราไปขูดเอาด้านหน้าออกได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ ลูกนี้ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าลูกนี้ไม่ได้ เราต้องไปขูดด้านหน้าออก แล้วก็เอาขูดอันดำๆออก แล้วก็เหลือขาวๆไว้ แล้วก็เอาไปทำเป็นกะทินะครับ เราจะมาแช่ข้าวก่อนนะครับ เราจะใช้ข้าวเหนียว 2 กิโล นี่แหละ ลองดู เราซื้อข้าวเหนียวมา2 กิโลไม่มีข้าวเหนียวดำ จริงๆก็อยากได้ข้าวเหนียวดำนะแต่ว่าข้าวเหนียวดำไม่มีนะครับ ข้าวเหนียวดำเวลาทำแบบเป็นพวกขนมหวานไม่ว่าจะเป็น สังขยาใช่ไหมข้าวเหนียวสังขยาเนาะหรือไม่ก็ไอเนี้ยข้าวหลามเนี่ยถ้าใช้ข้าวเหนียวดำมันจะอร่อยมากเลยครับ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์นะครับถ้าเกิดใครทำ ผักส้มผักดองนะครับผมสามารถนำไปใช้ได้นะหรือถ้าเกิดใครจะเททิ้งนี่เอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน และแล้วก็เข้าวันที่2แล้วนะครับที่เราจะทำข้าวหลาม ตามรอยจูดี้ พี่จองแล้วก็คันเล่นกันนะครับผมเดี๋ยวแช่ข้าวมา1คืนแล้วเดี๋ยวเราจะมาซาวข้าวออกก่อนนะ แช่ข้าวไว้คืนหนึ่งนะครับข้าวเหนียว แล้วก็ซาวแบบนี้ ให้แดนเราได้แล้วนี่ข้าว ที่เราซาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปกรอกตรง ใส่กระบอกไม้ไผ่ของเรานะครับ ใบตองใบตอง นี้ได้ เรามากรอกข้าวสารใส่ กระบอกของเราก่อนนี่กระบอกแบบนี้นะทุกคน แบบนี้เลย กรอกไปประมาณ 70% ของกระบอกไม้ไผ่ใช่ไหมครับ จูดี้บอก 70% โอเคเราก็จะทำตามนะครับ ก็อันนี้น้ำกะทิของเรานะครับผมกะทิรู้สึกว่ากะทิจะไม่เข้มเท่าไหร่นะครับผมจะเติมอันนี้ลงไปนิดนึง นี่ แล้วก็ ตักน้ำกะทิของเราใส่ลงไป เห็นไหม เห็นไหมทุกคนบุ้ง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  อันนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม เอาให้มันแน่นๆ โอเคแน่นแล้วเย่ นี่ สำเร็จไปแล้วหนึ่งกระบอกนะครับนี่ อันนี้คือข้าวหลามของเราเดี๋ยวเราจะมาเผาข้าวหลามกันนะครับแล้วก็ แบบนี้นี่ เนาะ ตอนนี้ สภาพเป็นแบบนี้นะครับ สู้ <laughs> โอ้ ยิ่งกว่าตามซีรีส์เกาหลีอีกนะทุกคน สุดยอดโบเบโบเบ แล้วมารอลุ้นกันว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นแบบที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่าอีกด้วยนะครับ ดูความร้อนโดน ข้าวหลามของเรา ฟิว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 เลย มาดูกัน จับไม่ได้ยังร้อนอยู่ มาลุ้น อ้าว อู้ ยังไม่ได้ <laughs> อู้ โอ้ นายอะไรเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้นะ โอ้ร้อน แต่บอกทุกคนว่า ซื้อกินน่าจะดีกว่า ใกล้สุกแล้วอีกนิดนึง ทุกคน ไม่ได้ เราอาจจะ ทำพลาดเองเนี่ยมั้งเราอาจจะมีขั้นตอนสักอย่างที่ผิดพลาดไป เดี๋ยวเราจะย่างใหม่นะครับครั้งต่อไป ถ้าเกิดเรา มีเวลาเราจะย่างใหม่นะครับเราจะใช้เตาเนี่ยเตาสีแดง เอาถ่านแล้วก็เอาอันนี้วางข้างบนแล้วก็หมุนเอาเนาะแบบนั้นน่าจะได้ก่อนเนาะ อันนี้ไม่ได้เลย แต่ว่ากินได้นะครับตรงบริเวณที่สุกอร่อยมาก <laughs> สรุปแล้ว mission fail นะครับทุกคน <laughs> ซื้อกินง่ายที่สุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วไปพร้อมกับความผิดพลาดและความล้มเหลว